เอนจอยเคยทำงานบริษัทหนึ่งในจังหวัดระยองค่ะแล้วอยากหารายได้เสริมก็เลยไปลองขายประกันบ้างหาขนมมาขายบ้าง หรือบางทีแบบถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยก็จะไปขายของตามตลาดนัดบ้าง พอ Enjoy ทำไปสักระยะหนึ่งแล้วนะ Enjoy ก็มีความคิดว่าเฮ้ยมันจะมีอาชีพไหนบ้างนะที่เราสามารถเดินทางไปได้รอบโลก แล้วก็ยังมีรายได้เนี่ยโอนเข้าบัญชีเราด้วย ก็ไปเจอพี่คนหนึ่งนะคะ แนะนำให้รู้จักการเทรด แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เทรดทองนะ เริ่มจากการเทรดคู่เงินก่อนก็คือคู่ อี ยู นะคะ ก็เริ่มศึกษาในช่วงนั้นนะที่ Enjoy เริ่มเทรดแรกๆเนี่ยยังไม่มีสื่อความรู้สอนเกี่ยวกับเรื่องเทรดอะไรมากขนาดนี้นะคะ ก็เลยทำให้เวลาการที่ Enjoy จะไปเรียนเนี่ยจะต้องเดินทางจากจังหวัดระยองเนี่ยเข้าไปในกรุงเทพเพื่อที่จะเรียนเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะคะ หรือเรียนแค่เสาร์อาทิตย์เนี่ยแล้วก็ต้องเดินทางกลับมา มันใช้เวลาเยอะมากในการที่เราจะเรียนรู้ ตอนไปเรียนแรกๆเนี่ยคือแบบนั่งหลับเลยในห้องเรียนนะคะ คือแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ เข้าไปง่วงมากหลับดีกว่า แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ก็ล้มเลิกไปนะคะ หยุดเทรดไปสักระยะหนึ่งเลย ช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ความคิดที่ว่าเฮ้ยจะมีอาชีพไหนเนี่ยที่เราสามารถเดินทางไปได้รอบโลกแล้วมีเงินมีรายได้เข้าบัญชีเราทุกวันทุกวันเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เลยเริ่มหันกลับมาเทรดอีกครั้งหนึ่ง บวกกับสื่อโซเชียลสมัยนี้เนี่ยก็มีการสอนเกี่ยวกับเรื่องเทรดเนี่ยแพร่หลายมากขึ้นนะคะจอยก็เริ่มเข้ามาศึกษา ตอนแรกก็เริ่มศึกษาจากสื่อโซเชียลแบบฟรีๆก่อนนะคะ พอเราเริ่มถูกจริตกับครูกับโค้ชหรือสถาบันไหนๆเนี่ย Enjoy ก็ค่อยลงเรียนแบบเสียตังค์ไป เพื่อที่จะให้ Enjoy เนี่ยได้เรียนรู้ได้ลึกขึ้นเยอะขึ้น พอเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยการเทรดคู่เงินเนี่ยส่วนต่างที่เราจะได้กำไรเนี่ยมันค่อนข้างน้อยก็เลยเปลี่ยนมาเทรดทองคำพอเทรดทองคำแน่นอนค่ะ ช่วงแรกเนี่ยไม่เคยได้กำไรเลยขาดทุนตลอดเลย ทุกออเดอร์เข้าเมื่อไหร่ขาดทุนเมื่อนั้นนะคะ แต่พอศึกษาไปเรื่อยๆ ฝึกฝนไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บชั่วโมงบินมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้ระบบเทรดของ Enjoy เนี่ยเทรดแล้วก็ได้กำไรจนถึงทุกวันนี้ อยากให้คนไทยทั่วโลกเนี่ยมีความรู้ความสามารถอย่างที่ Enjoy มีเนี่ยไปโกยเงินล้านจากตลาดทองคำเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ